ผลงานหมึกของเราวันนี้นะครับทั้งวันกับน้องจา2คนนะครับก็ประมาณ10กว่าตัวครับแล้วก็ได้ปลาเก๋ามาตัวนึงแต้มแรกเลยปลาเก๋าเนี่ย นี่ไงนี่ไง2ทีแล้วนี่ไงไปเจิมก่อนเลย อ้าวเฮียจุ่มน้ำปุ๊บก็ได้ไอ้ขยะขึ้นมาเลย ลองเปลี่ยนเป็นเขียวบ้าง น้ำมันขุ่นนะครับช่วงนี้โอ้โห ฝนตกบ่อยครับฝนตกแทบทุกวันเลยนะครับช่วงนี้น้ำจะขุ่นมากนะเห็นไหม มองลงไปนี่แทบไม่เห็นพื้นหินเลยนะปกตินะทะเลน้ำใสๆนี่มองกันไปก็เห็น ก้อนหินนะมองทะลุพื้นเลยนะ แต่วันนี้มองแทบไม่เห็นเลยนะครับ ก็มาลุ้นกันครับว่า จะได้ตัวบ้างหรือเปล่านะครับวันนี้ ถือว่ายากครับ งานยากครับวันนี้ ถ้าได้ก็ถือว่าโชคดี เดี๋ยวเราลองมาเล่นเป็นปลาบ้างดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ ลองเคาะอยู่พักใหญ่เลยนะเมื่อกี้ เคาะอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเจิกอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงไม่เจอตัวเลยนะครับเดี๋ยวลอง เปลี่ยนเป็น micro jig บ้างดีกว่าเผื่อจะมีปลามากินบ้างนะครับ ลองมาลุ้นปลาบ้างเผื่อจะมีนะครับเผื่อจะมี ธรรมชาติไม่แน่ไม่นอนอยู่แล้วครับ ลองดูลองดู ลองมาเล่นพวกปลากุดสลาดปลาเก๋าดูบ้างนะครับ เผื่อจะมีตัวให้ลุ้นบ้างนะครับ ลองดูครับ ครับสวัสดีพี่ๆนานาทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ พาคุณผู้ชมมาตกหมึกที่เกาะสีชังนะครับ ก็ช่วงนี้น้ำก็จะไม่ค่อยดีครับน้ำจะเขียวๆคล้ำๆหน่อยนะครับ ก็ถือโอกาสมาเช็คหมายแล้วกันนะครับผม ก็ช่วงนี้เห็นว่าหมึกเริ่มเข้านะครับก็จะมาลองดูกันนะครับว่า จะมีผลงานมากน้อยสักแค่ไหนนะครับวันนี้ จริงๆก็คิดไว้แล้วครับว่าวันนี้อาจจะไม่ได้หมึกนะครับอาจจะได้น้อยนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ได้คลิปกลับบ้านนะครับผมแต่ตกไปตกมาก็พอมีผลงานให้ได้ชมอยู่ครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยคุณผู้ชมครับ หินนะ
ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับผมไปชมภาพบรรยากาศกันเลยครับ เรียบร้อยเป็นหนึ่งครับ โดนดิโดนดิ โดนดิหนูโดนดิ โดนดิหนู ไอ้เก๋า ไอ้เก๋า เก๋าครับคุณผู้ชม เก๋ารังผึ้งหรือเปล่า ไซส์ก็พอได้อยู่นะ เอาไปทอดกินดีกว่า เก๋าแต้มแรกครับ เก๋าไอ้เก๋าไอ้เก๋า หมึกไม่ได้ก็ต้องปลาแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> แก้เกมไปก่อนนะครับแก้ขัดไปก่อน เก๋าไปทอดกินดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ หมึกน้ำมันขุ่นจัดเลยครับต้อง น้ำถ้าน้ำใสกว่านี้ก็น่าจะพอลุ้นครับอันนี้น้ำมันขุ่นมากครับเมื่อคืนฝนมันตกทั้งคืนเลยนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเล่นงานปลาบ้างครับ เก๋าหนึ่งตัวครับแต้มแรก หมานเก็บก่อนนะครับ เอามาคุณผู้ชมย้ายหมายครับตอนนี้ มาอยู่ที่ถ้ำพังนะครับหมายนี้ค่อนข้างลมสงบเลยน้ำเรียบเลยครับเมื่อกี้น้องจาโดนไปแล้วตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่งเมื่อกี้นะแล้วก็ตอนนี้โยติดหินแล้ว <laughs> สมน้ำหน้ามัน <laughs> มาเดี๋ยวเรามาลองบ้างดูว่าจะโดนไหม เมื่อกี้ผมไปหมายนู้นมาก็ขาดไปแล้ว3ตัวนะครับเหยื่อนะฮะ แต่ไม่ใช่โยนะเป็นไมโครจิกครับขาดไป3ตัวเพราะว่าไปหมายนู้นผมไปเคาะปลาอยู่ครับ <laughs> หมึกมันไม่จับครับก็เลยเปลี่ยนมาเล่นปลาบ้างครับได้ปลามาตัวหนึ่ง แล้วก็ย้ายมาฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ลมเบาเงียบเลยครับ ลองดูว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ น้ำเบาลมเบาครับ ตรงนี้มันเป็นเวิร์กนะเวิร์กหลบลมครับ ลมเข้าด้านหลังเกาะนะครับ เรามาลองด้านนี้เนี่ยฝั่งหาดถ้ำพังนะครับฝั่งเวิร์กนี้นะฮะ หมายนี้ก็นานๆเข้ามาทีครับไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่ครับ ส่วนมากจะไป เกาะใจเท้านะครับ นู่นนะครับท่ายทีมเกาะใจเท้าตรงนู้นนะครับ ส่วนใหญ่นะ วันนี้ก็มาลองตรงนี้บ้าง เปลี่ยนหมายบ้างครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยฝั่งนู้นโดนอีกแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> ฝั่งนู้นโดนอีกแล้วเอ้ยหมานว่ะ สุดยอดเลยอ่ะ
ไอ้แจ็คเกอรี่ตัวใหม่
เหรอ
สีเขียว
โอ้ตรงนั้นน่าจะมีหลุมครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ได้มันได้ตัวที่2แล้วเนี่ยตรงนั้นนะที่เดียวกันเลย เฮ้ยวันนี้เรายังไม่ได้หมึกเลยอ่ะเขาได้หมึกไปแล้วว่า2ตัว
ตัวใหม่นะจ๊ะ
ทำไมหมานจังเลยครับ อ๋อโยใหม่เหรอ
โยใหม่โยใหม่
เฮ้ยเปิดซิงโยใหม่เว้ยเจ๋วว่ะ หมึกมีตัวครับคุณผู้ชมไม่ใช่ไม่มีนะ <laughs> เห็นน้ำอย่างนี้มีตัวครับ แต่ก็ต้องขุดกันหน่อยนะครับ แต่ผมยังไม่ได้เลยอ่ะ จามันได้แล้วอ่ะ ได้2ตัวแล้วด้วยอ่ะ ตายแล้ว ตีไม้เดียวโดนเลยคุณผู้ชม มันอยู่ข้างหน้าตรงที่ผมยืนเมื่อกี้นี่เองนะผมมาปลดเหยื่อตรงนี้นะ <laughs> เดินมาปลดเหยื่อ อะไรเนี่ยโอ้ ตีไม้เดียวโดนเลยครับ จึกเดียวเลยเรียบร้อยเลยครับไซส์ดีด้วย นี่ อยู่นี่ก่อน นี่ก่อนนะจ๊ะเขี่ยแม่งจะกัดมือ โอ้ยมันดุมันดุมันจะกัดมือคุณผู้ชมดูดิ ดูดิ ไม่ยอมปล่อยอ่ะ ปล่อยเถอะปล่อยเถอะ ปล่อย แหม เฮ้ยแสดงว่ามีแสดงว่ามีแสดงว่ามีตัว มีตัวครับมีตัวมันอยู่ตรงหน้าผานี่เองโอ้โหตีไปตั้งไกล อยู่ข้างหน้านี่เองครับโอ้โห เจอทีเดียวเองโดนเลยครับลงไปถึงมันจับเลยครับ อ๋ออย่างน้อยเราก็ไม่แห้วหมึกแล้วได้แล้ว1ตัวปลา1ตัว ส่วนน้องจาก็ได้หมึกหนึ่งน้องจาก็ได้หมึก2ตัวแล้วนะครับนำผมไป1แต้มแล้วนะสำหรับงานหมึกนะ แต่ว่าผมนี่เพิ่งได้แต้มเดียวอยู่ ดูว่าตรงนี้จะมีตัวเพิ่มหรือเปล่านะครับ โดนครับนี่แน่นี่แน่สายวิ่งครับเมื่อกี้ เห็นสายวิ่งเลยเมื่อกี้นะ2แต้มแล้วเท่าน้องจาแล้วเย้ <laughs> อุ้ยไซส์เล็กกว่าเมื่อกี้หน่อยนึงแต่ก็ยังดีนะ นี่แน่มันอยู่ด้วยกันนี่ก่อน เรียบร้อย2แต้ม มีฝูงไหมมีฝูงไหม <laughs> อย่างนี้สิโธ่ให้มีความหวังหน่อยปะโถเอ้ย โอ้เห็นสีน้ำนี้ก็ถอดใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับแต่ก็ยังดีนะยังได้ผลงานหน่อย2คนรวมกันก็ 3-4 แต้มแล้ว เห็นจับเมื่อกี้สายวิ่งออกเลยนะผมก็เลยวัดสวนเลยนะ เหมือนแบตใกล้จะหมดแล้วคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตปิดกล้องนะเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมตอน ที่ได้หมึกแล้วกันนะเพราะว่า กระเป๋าอยู่ข้างบนครับไม่ได้เอากระเป๋าลงมาด้วยนะฮะที่ชาร์จแบตอยู่ข้างบนนะฮะ ไอ้ power bank นะอยู่ด้านบนนะเดี๋ยวได้ตัวแล้วผมจะถ่ายให้ชมนะครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมแต้มที่3ครับ แต้มที่3ครับมาแล้วครับ มาแววแต้มที่3แวบ ไซส์เท่ากันเลย เท่าตัวที่2อ่ะ นี่ เราก็หมานกันนะเนี่ย ธรรมดาที่ไหนแล้วจางสยบไปแล้วเงียบไปแล้ว จางเงียบไปแล้ว เจอเราแซงทางโค้งนะครับ4แต้มรวมปลาด้วยนะครับผมเช้านี้ ไม่เช้าครับสายแล้วครับประมาณ10 โมงกว่าๆแล้วครับ หมึกจับค่อนข้างไกลครับคุณผู้ชมครับ ตีไม่ถึงครับ ค่อนข้างไกลนะฮะเมื่อกี้นะฮะ แต่ว่าไอ้ตัวแรกมันจับตรงนี้นี่เองตรงหน้าผานี่เอง ส่วนสองตัวที่ได้ทีหลังนี่คือนู่นเลยนะฮะ ไกลเลยครับ แต้มที่4มาแล้วครับคุณผู้ชม หมึกมันจับไกลจริงครับคุณผู้ชมครับผมต้องตีออกไกลๆเลยครับ ใกล้ๆนี่มันไม่ตามด้วยครับไม่มีตัวตามเลยด้วยครับ ต้องตีให้ไกลให้ถึงระยะไม่งั้นไม่จับจริงๆฮะเนี่ยตัวที่4แล้วฮะ แต่ตัวมันก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่ทำไมมันจับไกลจังเลย ไม่ตามด้วยนะไม่มีตามด้วยนะ โอ้เราต้องไปให้ถึงครับ ไปไกลเลยครับ นี่ไม่ถึงก็ไม่จับด้วย พูดถึง อากาศแบบนี้หมึกมันน่าจะไม่ลงลึกมากครับ เพราะแดดไม่ร้อนนะไม่มีแดดเลยครับอากาศครึ้มมากครับวันนี้ โยที่ผมใช้ก็เน้นเป็นสีสว่างๆไว้ก่อนครับ เบอร์ที่ใช้ก็ประมาณ 2.0 2.2 นะครับหมาย เกาะสีชังนะครับ ใหญ่กว่านี้ไม่ค่อยจับครับ 2.5 นี่ต้องแบบตัวใหญ่ๆจริงๆครับมันถึงจะจับนะฮะ จากที่ตกมาหลายครั้งแล้วนะครับ 2.5 นี่น้อยครั้งมากครับที่หมึกมันจะจับดีนะฮะ ถ้าไซส์ไม่ตึงจริงๆนี่มันไม่ค่อยจับหรอกฮะเต็มที่มันก็ได้แค่ตามครับ แต่ถ้า 2.0 2.2 นี่มีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ตัวสูงมากครับ บางครั้งหมึกมันมีตัวแต่ว่ามันไม่จับครับเพราะโยมันเราอาจจะไซส์ใหญ่ไปนะ มาแล้วครับคุณผู้ชม บอกแล้วมันจับไม่ค่อยลึกฮะแต่มันจับไกลครับ ต้องตีให้ถึงระยะครับไม่งั้นมันไม่จับจริงๆฮะใกล้ๆนี่มันไม่เอาเลยนะไม่มีตัวไม่ตามด้วยนะครับ มาอีกแล้วเนี่ยไซส์เดียวกันเลยนะครับนี่ครับ5 ตัวแล้วตรงนี้ ถ้าไม่ถึงระยะนี้ไม่จับจริงๆฮะ ต้องไกลๆครับผม แล้วแบตก็จะหมดด้วยนะ นู่นเลยครับ ต้องให้ถึงครับไม่ถึงระยะไม่จับเลยครับ แบตจะหมดอะดิ แบตจะหมด ไป พามาบุกเบิกครับ ไม่ใช่หมายใหม่นะครับหมายเก่านี่แหละครับแต่ว่ามันไม่มีคนเข้าครับช่วงนี้ จะรกหน่อยนะครับเพราะว่าฝนตกด้วย ต้นไม้ก็จะเขียวขจีหน่อยก็จะรกหน่อย กลัวจะมีตัวอะไรห้อยหัวลงมาเดี๋ยวเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้เข้ามานานเลย ไปแต่ท่ายายทิม ไม่รู้ติดใจอะไรนักหนาท่ายายทิมเนี่ยเจ้าที่ก็แรง เอ้ยคือขอไปหน่อย ระวังลื่นไว้จ้า ระวังลื่นนะจับเชือกนะ เฮ้ยโอ้โห น้ำสวยน้ำสวย คลื่นไม่แรงด้วยแจ๋วเลย หลุมเดิมนี่หลุมนี้เลยจ้าเชื่อพี่ ได้ตัวแน่นอนแต่อย่าปล่อยลึก
น่าไปตรงหาดทรายนั้นว่ะ
ฮะ
หาดทราย
มันมีทางเข้าแต่ว่ามันไปไม่ได้ไง
น่ามีตัวนะฝั่งนั้น
มาตอนนี้ก็มาหมายถ้ำพังด้านหลังนะเมื่อกี้ด้านหน้านะครับอันนี้มาด้านหลัง อ่ะลุยโอ้โหรอยหมึกเต็มเลยอ่ะ เนี่ยตีเลียดเนี่ยจ้า เลียดแนวหินเนี่ยห่างมาสัก5 เมตร เห็นทุ่นปะ พี่ว่าอวนว่ะ เออ กูจะโดนไหมเนี่ยตีไปแล้วด้วย โดนเนาะ เฮ้ย เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว จ่าโดนแล้ว เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ได้อยู่นี่แหละ <laughs> ไซส์ basic <laughs> มาแล้วครับคุณผู้ชมแหลมงูแต้มแรก โอ้มีไซส์ด้วย มีไซส์ด้วยมีไซส์ด้วยนี่ แต้มแรกนะครับแหลมงูนะครับ แจ๋วแวบ มาถึงแหลมงูแล้วครับ <laughs> มาถึงแหลมงูแล้วนะครับ <laughs> มาถึงแหลมงูแล้วจ้า แต้มเนี่ยวันนี้ พอได้อยู่นะครับวันนี้ เกือบ10 แต้มแล้ว2 คน หมึกก็พอมีตัวให้ได้เล่นได้จับอยู่ ไม่ถือว่าแห้วครับมาถึงแล้วครับ น้ำก็ ดำๆเหลืองๆดำๆนะครับแต่มันก็ยังพอมีหมึกให้จับได้เล่นอยู่นะครับ พอได้อยู่ครับ ไปแนวเดิมเลย จับแล้วจับแล้ว ดึง สองทีแล้วนะ นี่แน่เรียบร้อยสองทีแล้ว สองทีแล้วนะโอ้โหแล้วนะ นี่แน่โอ้ไซส์เล็กกว่าเมื่อกี้หน่อย ไซส์เล็กกว่าเมื่อกี้หน่อยนึง ต่ออยู่สองทีเมื่อกี้ทีที่สามโดนเลยเรียบร้อย เรียบร้อยสิครับคุณผู้ชม ดูคุณผู้ชม หมายนู้นสวยมากครับเป็นเวิ้งหลบลมตรงนู้นนะครับสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินลงไปครับ เดินลอดใต้สะพานไปนะครับแล้วก็เลาะไปได้อยู่ครับน้ำตอนนี้น้ำมันลงเยอะครับน่าจะเดินได้อยู่ครับ เดี๋ยวตีตรงนี้สักแป๊บนึงครับลองดูว่าจะมีตัวเพิ่มหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีเดี๋ยวย้ายไปตรงนู้นครับ เห็นหมายมันสวยครับน่าเดิน กำลังจะย้ายหมายเลยโดนซะแล้ว มันไม่ใหญ่ว่ะ หมึกน้ำดำสิครับไซส์นี้ baby อย่างนี้น้ำดำสิครับ <laughs> ช่วงนี้หาตัวยากครับต้องขอเก็บก่อนครับ นี่ครับเดี๋ยวย้ายหมาย ลงมาด้านล่างสะพานครับเดี๋ยวจะเดินเลาะไปทางนู้น เห็นเวิร์กมันสวยดีครับ ไม่เคยลงมานะ นี่ครับครั้งแรกครับ เดี๋ยวลองไปถึงหน้าหมายก่อนเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกที เผื่อจะมีบอสนะฮะโอ้โหวันนี้ยังไม่โดนบอสเลยนะครับ ไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆ ตรงนี้เลยละกัน มาแล้วคุณผู้ชมโอ้โหกว่าจะโดนได้นะครับ กว่าจะเจอตัวนะครับจับไกลจริงด้วยเหมือนเดิมเลย ตีไม่ถึงก็มันไม่จับจริงๆฮะ มันไม่มีไซส์หรือเปล่า มันจะมีไซส์นะตื้อๆหน่อยนะ โอ้โหมันเอาอะไรมาด้วย <laughs> มันตื้อเพราะว่ามันเอาผักมาด้วย จริงๆมันตัวเล็กครับ โอ้ รอหมา มันเอาผักเศษผักมาด้วย โอเค นับหนึ่งแล้วนับหนึ่ง เมื่อกี้มันจมเร็วไปครับเมื่อกี้ ผมเอาตะกั่วออกนิดนึงนะฮะ จมเร็วมันก็ไม่จับเนาะ action ไม่ได้ก็ไม่จับ ระยะไม่ถึงก็ไม่จับ ไป ไป มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ สายนี้พอได้ครับตึงๆอยู่นะครับ ตึงผักด้วยอีกหรือเปล่า แต้มสองแล้วครับหมายนี้ ว้าวโอ้ไซส์ไล่ๆกันเลยครับคุณผู้ชม ใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดนึง ใหญ่กว่ากันหน่อยนึงเนี่ย สองแต้มแล้ว เจอแล้วเจอตัวแล้วเจอฝูงแล้ว โอ้ย นี่ไงนี่ไงสองทีแล้วนี่ไง นี่ไง ผมอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม ทีที่สองโดนครับทีแรกวัดไม่ทันครับ ไซส์เดียวกันครับ ตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้วคุณผู้ชมครับต้องรีบทำเวลานะครับ ต้องรีบทำเวลาทำคะแนนนะครับเดี๋ยวจะออกไม่ได้ครับเรื่องของเรื่องไม่ใช่อะไรหรอก ตอนนี้ก็หัวน้ำขึ้นนะครับมันเริ่มจับนะครับ หมึกเริ่มจับนะฮะหัวน้ำขึ้นนะครับตอนนี้นะครับ สายหมายครับคุณผู้ชม ได้3 แต้มครับเมื่อกี้หลุมเมื่อกี้นะครับ แล้วอยู่ดีๆลมก็เปลี่ยนทิศพัดเข้าเฉยเลยนะฮะ ตีเบ็ดไม่ค่อยออกครับเดี๋ยวย้ายออกครับ หมึกกำลังจับเลยลมมาเฉยโอ้โหเซ็งเลย ต้องย้ายหมายครับ นี่ก็3 โมงกว่าแล้วครับคุณผู้ชมมีเวลาประมาณชั่วโมงเดียวก็ ต้อง กลับกันแล้วนะครับ ผู้ชมตอนนี้เราย้ายมาหมายสุดท้ายแล้วนะตอนนี้ ก็เป็น ตรงช่องเขาขาดนะครับสุดท้ายแล้วตอนนี้จะ4 โมงแล้วครับ เดี๋ยวจะลองดูอีกสักครึ่งชั่วโมงก็คงจะต้องไปขึ้นเรือรอบ5 โมงครับ นี่แหละครับหมายนี้แหละครับสุดท้ายแล้วล่ะครับ ผลงานหมึกของเราวันนี้นะครับทั้งวันกับน้องจา2 คนนะครับก็ประมาณ10 กว่าตัวครับแล้วก็ได้ปลาเก๋ามาตัวหนึ่งครับแต้มแรกเลยปลาเก๋าเนี่ย แล้วก็หมึกไซส์เล็กๆครับประมาณ2 นิ้ว 3 นิ้ว นี่ครับรวมแล้วทั้งหมดก็ประมาณ10 กว่าตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 13 ตัวนะครับทั้งหมดนะครับ หมึก13 ตัวแล้วก็ปลาเก๋าตัวหนึ่งนะครับ ครับกับผลงานวันนี้นะครับ คุณผู้ชม ก็ ในวันที่น้ำ ขุ่นๆค้ำๆแบบนี้นะเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนครับ เพราะช่วงนี้มันหน้าฝนครับมันก็อย่างนี้แหละครับ ต้องทำใจครับถ้าจะมาก็ เผื่อใจไว้เลยครับว่าอาจจะแห้วนะครับ <laughs> ก็วันนี้ก็มาก็กะว่าคิดว่าคงไม่ได้สักเท่าไหร่หรอกครับน่าจะสักคนละ 3-4 ตัวก็น่าจะเต็มที่แล้วครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับ ผมได้ไป10 ตัวแล้วก็น้องจ๋าได้ไป3 ตัวแล้วก็ปลาเก๋าอีก1 ตัว ก็พอดีไปเจอหลุมครับมันก็เลยได้หลายตัวหน่อยครับ ก็ไว้โอกาสหน้าค่อยมาแก้มือกันหน่อยครับมาอีกแน่นอนครับเกาะสีชัง ถ้ารอให้จังหวะน้ำดีๆกว่านี้อีกหน่อยนะครับผมว่าน่าจะได้ผลงานกว่านี้เยอะนะครับ รวมๆวันนี้ก็ถือว่าได้เยอะนะครับ10 กว่าตัวเนี่ยครับ ถือว่าเยอะแล้วสำหรับพวกผม2 คนเนี่ย <laughs> ตกกันไม่ค่อยเก่งหรอกครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาจริงๆถ้าหมึกมันไซส์ดีๆนะครับผมก็คิดว่าน่าจะมี2 โลขึ้นนะครับ แต่มันก็อย่างว่านะ มีเล็กบ้างใหญ่บ้างปนๆกันนะครับอันนี้ก็ลองยกดูชั่งๆดูก็ประมาณโลกว่าๆครับ พอได้อยู่ครับวันนี้พอได้กับข้าวครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็เราสองคนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าครับสวัสดีครับ